ว้าว เป็นไงล่ะครับนะของเก่าที่ถูกโยนทิ้ง น้าเล็กเอามา modify ใหม่นะ ทำเป็นกระถางไม้ประดับ โอ้โห ใช้ได้เลย ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ เห็นแก้วใบหนึ่งที่เขาแบบทิ้งไร้ประโยชน์แล้ว ทีนี้น้าเล็กว่าจะ ลองเอามาใช้ประโยชน์ทำเป็น กระถางสักหน่อย กระถางปลูก ไม้ประดับเรา แต่ว่าการที่จะทำกระถางมันจะต้องเจาะรูใช่ไหมฮะ ทีนี้เราก็เคยเห็นในคลิปนะ ว่าเขา เอาจุ่มในน้ำนะ แล้วก็ ใช้ ไขควงตอกบริเวณตรงตูดมาเนี่ย แก้วจะไม่แตก แก้วเซรามิกนี่จะไม่แตก ก็ต้องลองดูฮะ ว่าเราไม่เคย ไม่เคยทำนะนี่เขาบอกว่าต้อง อาจจะหาอะไรยัดเข้าไปเนี่ย ต้องลองฮะ ต้องลอง คนอื่นเขาทำ ถ้าเราไม่ลองทำเราไม่เชื่อหรอก เดี๋ยวนี้ก็จะ คว่ำลงไปในนี้แล้วก็จะ ใช้ ไขควงตอกดู ลองดูฮะ ลองดู นี่ฮะ อุปกรณ์ก็มีค้อน แล้วก็ ไขควง จุ่มลงไป ลองดู แล้วเราก็ อะไรวางไว้ในน้ำเลยนะ ตอก โอ้ยังไม่ เหมือนจะทะลุแล้ว ลองดูฮะไม่แตกนะฮะไม่แตก นี่ ทะลุแล้ว ไม่แตก โอเคนะดูเราดูด้านใน ด้านในก็จะมีรูแล้ว ทีนี้เราก็จะตอกเพิ่ม ใส่เข้าไป เป็นรูระบายเวลาเรา ปลูกต้นไม้ไงฮะไว้รดน้ำ มาเจาะรูให้ ใหญ่เพิ่มนิดนึง ขอบรู อ่ะนี่สำเร็จแล้วฮะนะ จากแก้วที่ไร้ประโยชน์แล้วนะต่อไปก็จะมีประโยชน์แล้วครับ ไปเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ จากแก้วสภาพทรุดโทรมนะเล็ก ล้างดูโอเคเลยดูสดใสนะใช้ได้ เดี๋ยวไป หาไม้ใส่กันดีกว่า นาเล็กก็จัดการใส่ดินนะ ใส่ดินเรียบร้อยทีนี้เรามาดูไม้ที่เราจะใส่ อันนี้ก็เป็น ลิ้นมังกรใบกลมนะหรือว่า งาช้างนะมีทั้งงาช้างลายและงาช้างเขียวนะ เนี่ย งาช้างลาย งาช้างเขียวอันนี้นาเล็กชำไว้ประมาณสักเดือนหนึ่ง ชำเป็น ตัดเป็นท่อนๆไว้ชำไว้ เอามาดูกันว่าที่เราชำไปมัน ติดรากหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดึงนะ อ่ะนี่ มีรากขึ้นละ เห็นไหม นี่ก็เป็นไม้ที่สามารถที่จะชำได้ง่ายๆนะ ใครที่อยากจะ ลองชำดูนะใครจะขยายพันธุ์ หรือว่ากิ่งเก่ามันหักมันอะไรก็สามารถที่เอามาชำได้ อ่ะนี่ดู อ่ะเดี๋ยวดึงก่อน นี่เห็นไหมโอ้โหรากเต็มเลย นี่ครับ นาเล็กตัดเป็น ทั้งท่อนปลายนะ และไอ้ท่อนโคนและท่อนปลายด้วยนะนี่ ปั๊บนี่เห็นไหมฮะโอ้โห รากเพียบเลย เดี๋ยวดูอีก อันนี้ไม่เอาไม่สวย อันนี้นี่ก็ออกราก โอ้โหอันนี้ออกรากเยอะเลย เดี๋ยวลองมาดูนะว่าเราจะใส่แก้วแล้วมันจะสวยไหมถ้ามันสวยก็ เนี่ย เราจะวางไว้อย่างนี้ แล้วก็รวบอาจจะรวบอ่ะเดี๋ยวนาเล็กไปใส่ดินก่อน ในที่สุด แก้วที่ว่าไร้ประโยชน์นะถูกโยนทิ้งนาเล็กก็เอามาจัดการนะ ทำให้เป็นกระถางไม้ประดับเรา แล้วก็ประดับด้วย ไม้ตระกูลลิ้นมังกรนะก็คืองาช้างลายกับงาช้างเขียว งาช้างลายนะเล็กก็ อยู่ตรงกลางเนี่ย ต้นเล็กหน่อย มันสั้น ส่วนตัวยาวๆก็เอาไว้รอบ เป็น ไอเดียนะก็ มีของที่เหลือใช้หรืออะไรล่ะเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะ สามารถที่จะเอาไปตั้งไว้ในโต๊ะทำงานได้นะครับเนี่ย ตรงนี้ไม่สวยเนี่ยเราไม่ได้เคาะออกเราก็ หันออกไปนะ หลบมุมไปแล้วก็โชว์ในจุดที่เนี่ย เห็นไหมฮะ คนมามองเห็น เนี่ย โชว์จุดนี้ไป งามๆนะ ก็เป็นไม้ ฟอกอากาศด้วยนะสามารถตั้งไว้ในออฟฟิศหรือที่ทำงานได้ด้วย เนี่ย ความภูมิใจเล็กๆน้อยๆนะของที่เรามีอยู่เราไม่ต้องไปหาอะไรมากมาย เนี่ย เพาะเองชำเองได้สบาย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไอเดียเก๋ๆจากนาเล็กครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ